เห็นอยู่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วกูต้องถือมันบ่เนี่ย สวัสดีครับผม ขาตั้งก็บ่ได้มาบัดนี้ สวัสดีพี่น้องครับผมรู้สึกว่าน่าจะหิวแรงตอนนี้
อีหลี
เรานั่งย้อนแสงเดะนี่
หิวบ่แห้งเหรอครับ
ฮะ
บ่แห้ง
หิวบ่แรงบ่เอ้า สู้เขานั่น เดี๋ยว เป็นตากูเมื่อยแท้มื้อนี้ แปลกบ่ มันคือจั่งได้มานั่งเว้าผู้เดียวนี่ล่ะ สวัสดีพี่น้องครับผม
อืม สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาได้กินข้าวครับ มือกูสั่นๆจั่งใดดอกกูหิวข้าวบ่ ได้หยังกินว่าซั้น
กับข้าวนะครับ
จักโมงไลฟ์สดหมอลำ
บ่าย 3
บ่าย 3ครับผม บ่าย 3เลยพี่น้อง สวัสดีน้องเตยครับผม
อีกแล้วบ่
<laughs> มามาพี่น้องมา สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม ผมซื้อว่านัดที่หิวข้าวแรงตอนนี้ แก้ว ตั้งได้บ่นี่น้อง
ได้อยู่
เอื้อใครเนี่ย สวัสดีครับผม กินข้าวนอกบ้าน มาเด้อพี่น้องมาเด้อ คือสิหิวคักเนาะคนข้างๆว่าซั่น
อืมบ่หิวปานใดดอก
นัดว่าบ่หิวปานใดครับผม แต่ตอนนี้มันสิกินเบิดก่อนผมล่ะ
เฮ็ดว่า ไปเรียนหยัง
คือบ่ได้ไปแล่นจักเทื่อบ่ครับ
อืม มื้อแลงนั่นล่ะ
มื้อแลงล่ะพี่น้อง มื้อแลงกินข้าวต่อครับผม
อืมแลงมื้อแลง
เป็น ตาแซ่บมาเด้อพี่น้องมาเด้อ อืม ได้หยังกินเนาะครับผมทางพุ่น แล้วพี่ได้อิหยังวะ กินอยู่ครับผมกำลังกินอยู่พี่น้อง ได้ทิปหลายปานใดนัดมื้อคืนบ่
มันขึ้นได้ปะ
ขึ้นก่อน
1,500
ไปแล้ว
1,500
ขึ้นก่อนนิดอันนัดได้1,500ครับผม
คืนนี้นัดได้จักบาทบุ
มื้อนี้ก็ท่าเบิ่งพี่น้องว่าสิได้ทิปจักบาท ฉันมักเตย ครั้งแรกที่มาทันบ่ สวัสดีคนที่มาทันด้วยนะครับผม FC จากอุดรว่าซั่น สวัสดีครับ สวัสดี FC จากสวีเดนด้วยนะครับผม เว้าบ่ถ่องครับ อยู่ไสกันอยู่เลิงครับ
เจอกันเนี่ย ใต้ต้นไม้ครับ
นัดมาถูกทางแล้วว่าซั่นพี่เจี๊ยบสวัสดีพี่เจี๊ยบครับผม
เครียดเลย
พี่เจี๊ยบอยู่ตัวได้หลายแท้1,500โอ้ยมื้อแรกมันยังแต่ได้ 3,000พุ่นตั่วพี่น้อง นัดว่ามาถึงทางแล้วว่าซั่น วันนี้เจอกันแน่นอนนะครับผมบ่าย 3เด้อพี่น้อง ก็ไลฟ์อันอยู่ในไสนะอัน
YouTube
ไลฟ์อยู่ใน YouTube อัน
พีพี
PP บ่แพรวพราว PP
แพรวพราวพีพีมิวสิก
Music
ออฟฟิเชียล
อ๋อ
แม่นบ่วะ
อีกช่องหนึ่ง
นี่เด้เออแม่น
มาเบิ่งหลายๆเด้อพี่น้อง
อืมครับ ช่องนี้
ได้หยังกินมา เพิ่นอิหยังวะเนี่ย
จัก
กะเพราปลา บาท 3,000 บาท นัดลืมพี่แล้วบ่ว่าซั่น พี่เจี๊ยบแหม โอ้บักนัด ที่มาหาบิ๊กดีๆนั่น
อ๋อ
ที่เลาเอาอันนั้นมาให้นั่นแหม
อ๋อพี่แจ๊คสวัสดีครับ
โอ้บักนัด ผู้ใดว่าซั่นพี่เจี๊ยบเบิ่งเอาเด้อครับผม เป็นแรงเด้บักนัด พี่เจี๊ยบจนหัว
ลืม
ติดตามรังสิมันต์เด้อครับผม สวัสดีพี่น้องครับผม มากินข้าวนำกันครับข้าวเที่ยง แต่ข้าวเช้าผมนี่แหละ
เป็นคักแล้ว
เต้ยนัดน่ารักขอบคุณครับผม
อีหลี
มันเป็นแรงเด้พี่น้อง
ให้พี่แจ๊บกินข้าวมา
เจี๊ยบใดว่าซั้นบักนัด จั่งซี้แหล้วบ่ได้กินน้ำชาโดนพี่น้อง
สมองก็จะเบลอๆนิดนึง
ได้หยังกินครับ เอิ้นอิหยังวะ
อาญี่ปุ่น
บ่แม่นเขาเอิ้นหยัง
นับเป็นชายแท้บ่วะครับ
โอ้ ปลาราดพริกครับผม
อ่านเอาแล้ว
อ้วนเด้อสิบ่หล่อเด้อว่าซั้น
สิลดน้ำหนักอยู่ยังมาแต่ง
ลำสู่ฟังแหน่เต้ยว่าซั่นโอ้ผมกินข้าวอยู่กับยายผมลำผมจะได้เมียเฒ่าคือ
อืม <laughs>
พี่เต้ยอายุเท่าไหร่23ปีนี้ครับผม สวัสดีครับผม
อิ่มว่ะ
นัดดู
หือ
นิวเพิ่นจับซ้อน <laughs> มึงอย่าจับจั่งซี้เด้อนะจับจั่งซี้จับคือผู้ชายแหมโอ้อ้ายน้องแอดไปแล้วรับแหน่ครับผม23ปีนี้ครับผม เป็นลูกได้เลยว่าซั่นฮ้วย สวัสดีครับผม อายุเท่าลูกสาวแม่บ่สวัสดีคุณแม่ครับผม <laughs> เขาบ่เอิ้นเฒ่าเขาเอิ้นเกิดดน แม่นบ่พี่เจี๊ยบ กินข้าวแล้วก็ร้องเพลงเด้อั่นบัดนี้บ่
ได้เมียเกิดดน
ได้สาวเกิดดนตั่ว
อืม
สิมากิ๊กกันอิหยังพี่น้องโอ๊ยอิ่มแล้วพากันเบิดแล้ว
อิ่ม แน่นอิงติ่ง
อยากหยังนี่อยากบ่าวอุ้มลีเด้เนาะจะครบแก๊งพอดี แม่นครับผมว่าสิชวนไอ้อุ้มมาอยู่มื้อนี้มาลำจักเลาสิได้มาบ่บุย้านเลาบ่ว่าง ป้า43แล้ว ยังได้แฟน23อยู่ด้วยกันมา5ปี โอ้โฮ คือแจ๋วแท้ครับผม เต้ยพี่อยู่บ้านผักบุ้งใกล้ๆน้ำเกลี้ยง อ๋อบ้านผักบุ้ง สวัสดีครับผม สวัสดี FC ใกล้ๆบ้านนำบ้านแถวบ้านอ้ายพอดี
อยู่ไส
พากันไปเที่ยวไสมากินข้าวนอกบ้านซื่อๆพี่น้อง กินในบ้านหลายก็เปลี่ยนบรรยากาศจักหน่อยครับ แต่ว่ากินนอกบ้านอีหลีก็ถือข้าวออกไปกินทางนอกก็ได้เดะ
อีหลี นั่งกินอยู่ทุ่งนา ข้าวนอกบ้านเนาะ
สิได้ฟีลกว่ากัน
อืม
อยู่ชลบุรีบ่ได้ทำงานว่าซั้นช่วงนี้แจ๋วครับ
<laughs>
สวัสดีครับผมสะกิดเบิ่งแต่ผู้สาวเด้อบักนั้น
เกี่ยวครับ แม่นมาอยู่เด้อ อย่าหาว่าบ่มาเด้อ
แม่แพรวไปไสครับแม่แพรวอยู่บ้านพักครับผมจักหน่อยก็สิได้ไปไลฟ์แล้วพี่น้อง ช่อง YouTube เด้อพี่น้อง อั่นแพรวพราว PPE นะครับผม
แพรวพราว PP Music Official ครับผม
คือยาวแท้
บ่าย 3 ตรงครับผม
ไลฟ์สดหาปลาอีกแหน่ว่าซั้น เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวสิไปไลฟ์ให้เบิ่งเด้อพี่น้อง FC จากเยอรมันสวัสดีครับผม น้องนัทขอหนึ่งผลงานเพลงแหน่เด้อมื้อนี้
ละเขียวเอ้ย
พักก่อนนะนั่นน่ะ
ไปไสน้อน้อล่า
มื้อแลงลำบ่จ้า มีบ่าย 3ครับผม
บ่แม่นแลงครับบ่าย 3
ประมาณบ่าย 3ครับบ่าย 3มื้อนี้ล่ะ อีกจักหน่อยนี่ล่ะบ่าย 3สวัสดีครับผม
จักหน่อยครับ
สองอ้ายน้องสนิทสนมกันดีพูดจาน่ารักขอบคุณครับ ถ่ายทอดสดกี่โมงบ่าย 3ตรงนะครับผมหรืออาจจะเลื่อนจักหน่อย เต้ยเรียนอยู่กันทรมปีใด เดี๋ยวเด้อ คิดก่อน โอ๊ยผมจำบ่ได้ดอกว่าผมเรียนปีใด โอ้จำบ่ได้แล้วครับผม ลืมแล้ว เตยลองฟังเตยร้องเพลงให้ฟังแม่จิรอครับผมผู้ใดรอก็ท่าฟังเด้อพี่น้อง สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม
อยากนอน
อิ่มแล้วพากันอยากนอนบาดนี้ มื้อนี้ถ่ายทอดสดเร็วบ่จ๊ะบ่าย 3ตรงครับ มื้อนี้มีบ่าย 3พี่น้อง
บ่เร็วบ่ช้า
กำลังดี
อืม บ่แดดพร้อมมื้อนี้
พี่เต้ยบ่ไปหาแฟนติ บ่ไปครับผม ยังมาแต่งครับ <laughs>
แจ้ง
รอฟังครับผมอย่าลืมพากันไปออกกำลังกายเด้อ ครับผม บ่ลืมเด้อนัดบอกว่าให้แต่สิลดหุ่นคักๆอยู่เพิ่นว่า
อืม อีหลี
เป็นตาได้หลายโลบ่ล่ะนัด
ใช่เหลือ65โลเฮ็ดให้เบิ่ง
แจ๋ว วันนี้หล่อจังน้องเต้ยขอบคุณครับผม อสุรกายเดี๋ยวอั่นผมสิไลฟ์เพจของผมอยู่เด้อคืนนี้
ปักหมุดด้วย
เห็น เห็นเขาเจ้าขอมาว่าอั่นให้ปักหมุด